ปลาอะไรเอ่ย
ไม่รู้ว่ามันไม่เข้าเลยอ่ะ
ไม่เข้ามาเข้าเรือเลยดิ กินฟรีแล้วมึง
จิกเบอร์เลยว่าเบ็ดบางนิดเดียว
นอนครับ
โอ้ยบรรยากาศดี
ไม่ร้อน
ลุยเลยดู ยังไม่รู้ดีอะไร
ใจ
เอ้ย <laughs> ยิ้มออกเลย
เต็มมือ
หัวเรือหัวเรือหัวเรือ
เซ็กล่าครับเซ็กล่า
เฮ้ยจะอยู่ใต้ท้องเรือเลย
อยู่ใต้ท้องเรือยิงกัน
ไม่เราว่าจะอยู่ใต้ท้องเรือแล้ว
คือน้ำมันลง ดมช่วยผักก่อนดมช่วยผักก่อน
ช่วยไปเราเนี่ย
ไหน
เฮ้ยอย่าบอกติดเชือกมานะ
เชือกไม่ลอยน้ำมันจะไหนไม่รู้
เออวิ่งออกช้าเว้ย
ช่วยแต่งเรือก่อน
มงอะไร แม่งเซอร์เทเบรกไหม
นอนนะลูกนะ
กูตกเซ็กล่า
นอนนะลูกนะ
เอ้ยยิ้มออกเลย
หมาปลาโทษ
อุ้ยมา คันอาจีเนี่ย
งัดเร็วไม่ได้
ดูขึ้นมาอึ๋ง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 
เย็นนี้ช่วยผักก่อนนะ เออ
ได้
ไม่ช่วยผักไง
อยากกึกกึกดีอยากกึกกึก
โดนเชื่อด้วยเว้ย หนักเข้าไปอีก
หนังชีวิต
ดูว่าเชื่อไม่เชื่อเขาเข้ามา หนักเข้าไปเลย
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ ปลาตัวเล็ก
บางมากเลย
รุ่นกันเยี่ยวเหนียวเลยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปตัดวิดีโอ
ไม่เดี๋ยวไม่ได้ใช้เสียง
เซอร์ทีดเบรกไม่แล้ว
นอนนะ นี่หลวดรั่วไม่คิดนะ
อุ้ย
อุ้ย
หายแล้ว
โดมเดี๋ยวไปฮะ
เกือบขาด มันติดอะไร
ไม่เลยด้านหลังเลยโดมซัด
แม่ตวัดแค่นี้ไงแล้วมันไม่รู้ไปติดอะไร
นี่ว่าเขียวด้านหลัง
น่าจะ
พาเพื่อนมาพาเพื่อนมาพาเพื่อนมาไหม
ต้องมาโค้งไว้ที
ได้โยนตาม
เล็งเลยแบทเล็งเลยเล็งเลย
ไม่พาได้หัวติดตึ้งเดียวงานเข้า
ต้องนวดแขนนั่นเนี่ย หมดยัง
คนหรือปลา
เอาเลย
โอ้ยตามตัวนี้
เนี่ย
ว่าเบสเลยมั้ง
ฮะ
วงเก็บหวังเก็บหวัง
ตามมาแล้ว
ตามมาเรามาเดี๋ยว
เดี๋ยว
เว้นป่ามือ
น้ำมันลงดันดูแล้วสายเชื้อให้ดีนะกะยากจริงน้ำเอาจริงนะครับถอดหมดแล้วครับเดี๋ยวก็ถอดเสื้อต่อนะครับ
ถอด
ไอ้นี่ถอดหมดแล้วเดี๋ยวถอดเสื้อต่อ
ชีวิตเลย
เสื้อหายไปแล้วใช่ไหม
ไม่รู้อัดมาไหม
กินหนังเหมือนเรือเขาเลย
แต่ปลาเอาไม่ใช่ปลานี่หว่า
โอ้ยใหญ่ใหญ่
โอ้ย
ล่า
เซ็กล่าเซ็กล่า
เออ
หางเหลือง
เอ้ย
คนหลุดมากเลย
พูดไปถูกแล้วดิ
ไปติดตอร์ปิโดรัสเซียแล้วนะ
เอาเรื่องรัสเซีย
ไม่ไปถังหัวนะลงถังหัวนะให้ดวงพักเดียวบอดติดแต่ดวงมันแมวพร้าว
กี่นาทีแล้วนะ
4 นาทีแล้ว
นั่งชีวิต
ทางชีวิต
นี่ขนาดเพิ่งอัดตอนครึ่งทางเลยเอ้ยเพิ่งถ่ายตอนครึ่งทางแล้ว
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไปเตอะแม่ไปเตอะล่อเหยื่อเหยียดแม่คดและลาวเป็นงี้
มันติดตั้งเชือกเว้ยนั่นไงมันหนักกว่าเดิมพาเชือกมาด้วยดูห่อเชือกมากันเห็นไหม
โอ้ย
ไอ้เดี๋ยวไก่พวกนั้นนี่ก่อน
ไอ้เหนียวไก่ เชื่อมาด้วยเลย
ติดตามันไหมนะเชือก
ตกทั้งนาน
โอ้หลุด
เชื